สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับตอนนี้พี่เสือจะพามาสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าบริเวณถ้ำเสือนะฮะเนื่องจากเมื่อคืนนั้นฝนตกหนักทั้งคืนตั้งแต่ช่วงนะฮะสองทุ่มเนาะหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะยาวทั้งคืนแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นดังสนั่นมีฟ้าแลบแลบแลบด้วยนะฮะเมื่อคืนนอนไม่หลับดีเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงฟ้าผ่านะฮะน่ากลัวมากนะครับ ลุกขึ้นมาก็ต้องรีบปิดโทรศัพท์เนาะเพราะเดี๋ยวสัญญาณมันจะเข้ามาในมือถือเรานะครับถ้ามือถือพังเนี่ยทุกอย่างก็พังหมดนะฮะเพราะวิธีการทำงานของยูทูบเบอร์ของพวกเรานั้นต้องอาศัยโทรศัพท์นะฮะมีอะไรเกิดขึ้นที่ถ้ำเสือหลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนมาดูกันนะครับ อันนี้คือเต็นท์ที่ได้ความอนุเคราะห์จากพี่มานานะครับมาใช้คลุมนะฮะ รอบๆบริเวณรอบๆเต็นท์นะฮะของพี่เสือเนื่องจากตอนนี้พี่มานาได้ไปพักที่บ้านเช่าในหมู่บ้านเนาะของญาติบ่าวต่อยนะ อันนี้ก็คือ แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะเยอะมากเลยนะครับ โอ้นะครับ อันนี้คือ ตะกร้าผ้า <laughs> ตะกร้าผ้านะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูด้านในว่าเปียกมากน้อยขนาดไหนนะฮะที่สำคัญคือก็ต้องเอากางเกงตัวนี้แหละครับอ่ะ ยอมสละกางเกงฮะมากวาดแมงเม่าออกนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ซักทีหลังเนาะมันซักได้นะครับ ไม่งั้นเราเข้าบ้านไม่ได้นะครับ โอ้นะฮะน้องแมงเม่านะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะนี่คือสภาพด้านนอกนะครับสภาพด้านนอกนะฮะ ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วจริงๆแล้วมันมีน้ำซึมนะฮะมันมีน้ำซึมจากนี่ฮะด้านข้างนะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับทุกคน ตอนนี้ก็ปีนเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับอ๋อมันมืดหน่อยนะฮะเดี๋ยวพี่เสือขออนุญาตเปิดไฟจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะสว่างแล้วนะครับพี่เสือพามาสำรวจนะฮะ จะเห็นว่านะครับ ข้างในนั้นนะฮะ จะมีน้ำขังอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับจะไม่เยอะมากนะฮะ แต่นะฮะหลังจากที่คือพี่เสือไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับว่า น้ำที่สะสมมาหลายๆวันจากเมื่อวันก่อนฝนตกคราวที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะผ้าปูมันก็จะขึ้นราแบบนี้นะครับ ผ้าที่ปูนอนนะฮะมันจะขึ้นราเป็นจุดสีดำๆแบบนี้นะฮะเพราะเราไม่ได้สังเกตดีๆเราคิดว่าน้ำมันซึมเข้ามาเล็กน้อยเปียกนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นเลยครับผม <coughs> เดี๋ยวพี่เสือจะลองเปิดดูข้างล่างอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากที่โดนฝนเมื่อคืนนะครับอย่างหนักหน่วง อ๋อนะฮะสรุปแล้วนะเปียกหมดเลยนะครับ เปียกหมดเลยครับผมนะฮะโอ้นี่นะครับ เปียกนะครับ น้ำมันซึมเข้ามาเนี่ยฮะ น้ำซึมเข้ามาจากตรงนี้ครับ โอ้เปียกหมดเลยครับทุกคนไม่รอดแล้วนะฮะ เพราะตกหนักจริงๆนะครับ นี่นะครับต้องรอยความเปียกนะครับ แล้ววันนี้ก็ยังคงตกอยู่นะครับ ฝนยังไม่หยุดตกนะฮะที่สำคัญคือก๊อกน้ำก็ ชำรุดนะครับตอนนี้น้ำในหมู่บ้านยูทูบเบอร์นั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตายแล้วนะฮะทุกคน ปลอกหมอนวันก่อนซักนะฮะยังไม่ได้ใส่เข้าไปใหม่ไปใหม่ๆนะฮะ นี่นะครับมันจะมีน้ำซึมอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยฮะมันซึมจากด้านข้างนี่ครับร่องรอย นะร่องรอยน้ำนะครับนี่คือน้ำมันซึมมานะครับ นี่นะครับจะมีรอยน้ำรอบเต็นท์เลยนะครับผม นี่นะครับยังเห็นเม็ดน้ำอยู่นะฮะ โอเคนะครับทุกท่านนะฮะ หมอนข้างก็เปียกนะครับ นะมีความชื้นอยู่นะครับหมอนข้างนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ หลายท่านก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยมาเนาะนะฮะ อันนี้คือละอองที่อาจจะไม่ได้ซึมเข้าเนาะเพราะว่าข้างนอกเรามีผ้าใบอยู่นะครับแต่มันจะซึมจากด้านข้างเป็นหลักนะฮะ อืมนะฮะ นี่ก็คือสภาพถ้ำเสือนั่นเองนะครับทุกท่านนะฮะ ปลั๊กไฟก็จะไม่เปียกนะฮะไม่ชำรุดไม่อันตรายเนาะเพราะไว้ผ้าใบด้านในเรียบร้อยแล้วนะ ครับ นี่คือสภาพถ้ำเสือในหมู่บ้านสวนยางหมู่บ้านยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้พี่เสือนะครับผม